สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมผู้ติดตามรายการลูกคุณหนู UK นะคะโอ้โหสำหรับวันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงของเชฟทอมนะคะท่านผู้ชมค่ะนะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณเชฟนะคะแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะวันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะเชฟทอมทำเฉพาะนะเพื่อ FC นางนะเนื่องจากว่านะสืบเนื่องนะวิดีโอไหนก็ไม่รู้แล้วค่ะนะคะ FC ที่ถามกันมาบอกอยากให้เชฟทอมทำนะคะแป้งพิซซ่าสอนทำพิซซ่าเดี๋ยววันนี้เชฟทอมมาจัดให้เลยค่ะนะเชฟค่ะ What are you doing today ค่ะ
So we're making a quick and easy pizza dough.
โอเคค่ะวันนี้นะคะเรามาทำนะการทำแป้งพิซซ่าสูตรเร่งรัดนะคะเร็วแล้วก็ง่ายนะโอเคค่ะนะ So can you tell me please what do we need?
So for about two large pieces
สำหรับนะคะพิซซ่านะ ขนาดใหญ่2ชิ้นนะคะ
We're going to start off with 400 grams of plain flour.
เริ่มด้วยนะคะ plain flour นะคะปริมาณ 400 กรัมค่ะ 400 กรัมนะคะ of plain flour ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะอะไรคะเชฟ what next?
So we're going to have 1 teaspoon of salt.
นะคะ1ช้อนชานะคะเกลือ
1 tablespoon of sugar.
แล้วก็1ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับน้ำตาลนะคะ
1 7 gram sachet of fast action dried yeast.
เป็น dry yeast นะคะเป็นยีสต์ชนิดแห้งนะคะ2 1 2
2 tablespoons of olive oil.
แล้วก็2ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับน้ำมันมะกอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ
And
แล้วก็ต่อไปนะคะ
225 milliliters of water.
250 มิลนะคะสำหรับน้ำบริสุทธิ์นะคะน้ำเปล่า
So we're going to mix it together with our hands. You may need to add more flour depending on the texture.
นะคะแล้วก็เดี๋ยวเชฟก็จะทำการ mix นะคะแล้วก็ทีนี้ก็ค่อยๆเติมนะคะแป้งลงไปเรื่อยๆนะคะให้มันเข้ากันนะคะณขณะนี้ก็ถึงเวลานะคะที่ สนุกเลยค่ะมือเลอะ
To get your hands dirty.
Pardon?
Do not be afraid to get your hands dirty.
เชฟบอกว่า Say again ค่ะเชฟ What did you say?
Not be afraid to get your hands dirty.
เชฟบอกว่าคุณอย่ากลัวว่ามือคุณเลอะนะถ้าเกิดว่ามือกลัวคุณกลัวมือคุณเลอะคุณไม่ต้องทำค่ะ อันนี้เราทำไปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ยัดลงไปค่ะท่านผู้ชมนะ
Mix it all up. So we have four large pizzas.
ตอนนี้เราก็ได้ขนาดนะคะ
For competition.
สำหรับนะพิซซ่าสำหรับการแข่งขันนะท่านผู้ชมค่ะระหว่างคุณหนูยูเคกับเชฟทอมค่ะเย้ นะคะใครที่เฝ้ารอเฝ้าชมนะคะถึงช่วงการแข่งขันนะการทำพิซซ่าระหว่างคุณหนู UK กับเชฟทอมนะพลาดไม่ได้ค่ะแต่ไม่ใช่คลิปนี้นะคะรอชมวันพรุ่งนี้นะคะกับสุดยอดการแข่งขันระหว่างคุณหนู UK กับเชฟทอมนะในการทำพิซซ่านะท่านผู้ชมค่ะนะ ใส่น้ำมันมะกอกเพิ่มเหรอคะ More olive oil
Just make sure it sticks together
ให้มัน
nicely.
เข้ากันนะท่านผู้ชม
Now, I have a dough.
ได้แล้วค่ะทีนี้ง่ายไหมคะแป้งพิซซ่า
I'm going to split it into
แล้วเดี๋ยวให้เชฟทอมนะคะตัดแบ่งออกให้เป็น2ชิ้นคนละ2ชิ้นเท่าๆกันนะคะเพื่อที่จะได้ทำการแข่งขันนะกับวิดีโอพรุ่งนี้นะคะ ดูขั้นตอนการตัดแบ่ง
four equal parts.
ขนาดเท่ากัน
Use your fingers to make them the same.
กะเอานะท่านผู้ชมค่ะ
Okay.
ได้แล้วค่ะเย้ Ready now? Is it ready now ค่ะเชฟ
Yes.
โอเคค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะลาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Say goodbye ค่ะเชฟ Say goodbye ค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ขอบคุณค่ะนะคะได้แล้วค่ะวิธีการทำแป้งโดนัทนะคะโอ้โห FC ค่ะนะคะอันนี้เป็น คำขอร้องของเชฟเลยนะคะเชฟจัดให้เพราะว่าเชฟเป็นคนอ่านนะเป็นคนแปลคอมเมนต์นะคะของวิดีโอก่อนฉันจำไม่ได้แล้วว่า FC คนไหนได้ลงไว้นะคะเขียนบอกอยากให้ FC ทำ สอนทำแป้งพิซซ่านะคะนะเชฟจัดให้แล้วค่ะโอเคค่ะเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะพรุ่งนี้นะคะกับวิดีโอต่อไปการแข่งขันการทำพิซซ่าระหว่างคุณหนู UK กับเชฟทอมค่ะ ท่านผู้ชมขานะคะนอกจากแป้งแล้วคลิปยังไม่จบนะคะตอนนี้เชฟก็จะสอนวิธีการทำซอสนะคะสำหรับพิซซ่านะ ก็มีอะไรคะกระเทียมนะคะ garlic Can you say กระเทียม
กระเทียม
Yes กระเทียมกระเทียม means garlic
กระเทียม
เนี่ยกระเทียม ก็นะคะหั่นกระเทียมเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อเป็นการง่ายต่อการแข่งขันนะคะ การแต่งหน้าพิซซ่านะระหว่างคุณหนู UK กับเชฟทอมค่ะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
Some basil stalk.
แล้วก็นะ basil นะ
Stalks.
ใบแบบกะเพราฝรั่งอะค่ะกะเพราโหระพาเรียกไม่ถูกหรอก เอาเป็นว่า basil ซอยอะค่ะซอยเป็นชิ้น
Rosemary.
โรสแมรี่นะคะเป็น สมุนไพรฝรั่งชนิดหนึ่งนะโรสแมรี่ ซอยอะค่ะ
Basil.
แล้วก็ basil อีก
Roughly chop that.
ใบ basil นะคะ แล้วก็ what's next คะเชฟขั้นตอนต่อไป
Heat up.
แล้วก็ตั้งไฟค่ะตั้งกระทะให้เดือด ตั้งกระทะให้ร้อนนะขั้นตอนต่อไปค่ะท่านผู้ชม อุ๊บระวังค่ะเชฟโดน กลัวจังเลย น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศแบบกระป๋องนะคะ
Plum tomato.
มะเขือเทศกระป๋อง plum tomato เป็นมะเขือเทศที่เขามีซอสอยู่ในนั้นแล้ว
Let that get hot.
รอให้กระทะเดือดค่ะท่านผู้ชมนะหลังจากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมโรสแมรี่แล้วก็ basil นะใบ basil ที่เรา ซอยไว้ นำลงมาผัดในกระทะค่ะ ทำอะไรคะเชฟ โอ้ใครเป็น FC เชฟทอมนะคะยังไงก็เนาะ แฮชแท็กนะคะคำว่าเชฟทอมนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะถ้าใคร ไม่ต้องอายค่ะนะคะพิมพ์มาเลยจริงๆแล้วนะพูดจริงๆเพราะว่านะ FC บางท่านนะอายไม่กล้าที่จะใช้ภาษาอังกฤษนะคะคือไม่ต้องอายค่ะพิมพ์มาเลยนะคะจะถูกจะผิดพิมพ์มาเลยถ้าอยากพูดคุยกับเชฟทอมนะคะคอมเมนต์ เพราะว่าเชฟทอมเขาก็อ่านคอมเมนต์อยู่ตลอดนะคะในช่วงของเชฟ แต่ว่าให้แฮชแท็กนะคะเชฟทอมด้วยนะคะกับ ข้างล่างคอมเมนต์คุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณ พิมพ์ไม่มีแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษหรือว่านะคะอยากพิมพ์ภาษาไทยก็เดี๋ยวเชฟเขาก็แปลเขาเองอะค่ะนะ ซึ่งเขาชอบนะคะเป็นคนขอร้องบอกว่าเธอนะวันนี้เราทำพิซซ่าให้ FC ดีกว่าสอน FC ทำพิซซ่าดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามา ถ่ายคลิปกัน อ่ะนี่นะคะนำลงมาผัดแล้ว หอมค่ะหอม พวกพืชสมุนไพรพวกเนี้ยนะ
Maybe about a minute or so.
ประมาณ1 นาทีนะเชฟบอกแล้วเหรอเราก็ จะใส่ มะเขือกระป๋องลงไปค่ะมะเขือเทศกระป๋อง ที่คาฟูเทสโก้ก็มีขายนะซึ่งฉันเคยเห็น
Adding comes water.
ค่ะใส่ลงนะคะใส่เลยนะคะทำ tomato แล้วก็นะระวังอย่าให้กระทะไหม้นะคะ
Break them up.
แล้วก็นะ break them up นะคะ B เพราะว่าเนี่ยพิซซ่าเนี่ยนะส่วนสำคัญนอกเหนือจาก การแต่งหน้าพิซซ่าก็จะต้องมีเนี่ยนะคะ ซอส ที่สำคัญก็เป็นซอสมะเขือเทศนะที่ นำมาผัดกับพวกพืชสมุนไพรอะท่านผู้ชม
Just going to ground some pepper.
แล้วก็เชฟทอมก็จะกล่าว pepper นะคะเป็นพริกนะ พริกไทยอะค่ะ pepper พริกไทยเม็ดเชฟทอมก็ บดพริกไทยเม็ดด้วยตัวเองนะคะแล้วเดี๋ยวก็นำมาใส่ลง คือตรงนี้นะณจุดนี้คือหอมมากค่ะ หอมสุดๆ
And
อะไรคะเชฟ เกลือค่ะนะ ขาดไม่ได้เลยคือเกลือปรุงรสค่ะ นิดหน่อยนะคะพอประมาณ
Seasoning.
seasoning นะ seasoning
Seasoning.
seasoning อ่ะ
A bit of seasoning. And then we're just going to let that simmer there for about 20 minutes till it thickens.
ประมาณ20 นาทีนะคะ
Be nice, isn't it? You haven't done this before.
No, no.
Stop complaining.
เชฟทอมค่ะเชฟทอม So would you like to say anything to all your fan ค่ะ
Thank you for watching Lukunoo, and please, please continue to watch Cook Cook.
<laughs> เชฟทอมบอกขอบคุณนะคะสำหรับชมรายการเราแล้วก็นะ อย่าลืมรับชมรายการเรากันต่อนะคะ
If you ask me to cook, we're happy to cook anything.
อย่าเชฟบอกเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เชฟสอนทำอะไรก็คอมเมนต์กันมานะคะแต่ก็ต้องแฮชแท็กด้วยนะคะว่าเชฟทอม แฮชแท็กเชฟทอมนะคะเป็นช่วงของเชฟทอม
Please subscribe.
subscribe นะ subscribe ด้วยเชฟบอก <laughs> What about if they don't want to subscribe?
And do it anyway.
Demand น่าดูเลยค่ะเชฟเราบอก please subscribe นะได้โปรด subscribe เชฟนะคะ ความสุขของหนุ่มน้อยค่ะ กับการทำอาหารนะคะ เป็นเชฟ นะ ประมาณ เชฟบอกว่าประมาณ 20 นาทีค่ะท่านผู้ชม 20 minutes ใช่ไหม
Mm-hmm.
ทิ้งไว้ 20 minutes นะ 20 นาที อุณหภูมินะ อย่าให้ไหม้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้พิซซ่าซอสค่ะ